นี้เป็นครั้งที่100ตรงกับวันที่17กุมภาพันธ์2 5 6พรข้าพเจ้านางสาวพิญญาดวงนามนขอเพ่งวาจาสาธยายพุทธมนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่โอ์พระควัมปฏิเทวราเจ้าองคหลวงปู่สัมฤรธิ์หลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบรรดานให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมุนต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชาสุนันตุสักขโมกกะทังสักเคาเมจารุเบคิริสิขารัตเตจันติเขวิมาเนธิเประเถจขามเมตารุวนาคาหเนเคหวัถุไม่เขตดเตภูมาจยันตุเทวชลทรวิสเมยคขาคันถะนาคาดิทันตาสันติเกยงมุนิวรวัจสานัฐวมสุนันตุธัมมสวรนกาลอยัมพัทันตาธัมมสวรนกาลอยัมพัทันตาธั หลอยมพัันตาบทสวนนมะการสิทธิคาถานโมตัสสะภควาตระตสมาสัมพุทธะนโมตัสสะวโตระตสมาสัมพุทธะนโมตัสสะวโตระตสมาสัมพุทธะ บทสวดสัจจการิยาคาถานะทิเมสรังอัญยังพุทโธเมสรังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานะทิเมสรังอัญยังธโมเมสรังวรังเอเตนะสัจวัชเจนะโสติเมโหตุสัพพทานะทิเมสรังอัญยังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอธิกาคขาถามหาการุณิโกนาถอัธายสภปานินางปุเรตวะปารมีสภปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหุต สัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาถุหิตายะสัพพปานินางภูเรตวาปารมีสัพพะปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัเจนะมาหุนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาถุสุขายะสัพพปานินางภูเรตวาปารมีสัพพะปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัเจนะมาหุนตุสัพพุปัทถวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังพระขวาสเกสุวิหารติกิดพระถุสมิมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตถิงปัญจมาเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเเเตตตหหหิิิททัสสโลกาาุุวยป นะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัศนายพี่กุสังคันจาอัธโกตจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังเอตธาเัมโหสิอายังโคภควาสกเกสุวิหารติกับิรตุสมิมหาวเนมหาตาพิ่กุสังเคนณสทิงปัญสมเตหิพิ่กุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัศหิสโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัศนายพี่กุสังคันจายานูนาเมยัมปิเยนะภควาเตนุปาษางเมยามาอุปสังเมตวะภควโตสันติเกปจิกาคาถาภาสยามติอัถโคตาเทวตาเสยยะทาปีนามาพระวาปุร วพา,า,าหังภาษาเรยาภาษาริตังวพาหังสาม,มิเชยยเอวะเมวะสุทาวเาสสุอันตรหิตาพักวโตวปุระโตปาตุระหังสุ อทโตาเทวตาภควันต mm ังอภิวาเทระวาเอกมันตังอัทังสุเอกัมันตังพิตาโขเอกาเทวตาภวตูสันติเกอีมังคาทังอภาสีมหาสมยโยปวานัสสงเทวกายาสมาคตัอาคาตามหาอีมังคามาสมยังทายิตาเยวะอปราจิตสังกันตีอาทโอปราเทวตาภวตูสันติเกอีมังคาทังอภาสีตัดระพิโคโสมาทาหังสุจิตังอัตโนุสุมะกะมะกังสูสารทิวันเนตานิคาเหตวะวินอินทริยานิรักขันติปันพิตาตีอทโอปราเทวตาภวตูสันติเกอ ขีลังเฉตวะปริฆังอินทขีลังโอหัจัมะเมชาเตจรันติสุทาวิมราชกุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอธโกอปาราเทวตาพกวโตสันติเกอีมังคาทังลภาสีเยเกศิพุทธังสารนังคตาเสนาเตอคมิสันติปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอธโกภักวาพิคุอมันเตสีเยปุเยนะพิคเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติทหาคตังทัศนายยาพิคุสังคันจะเยปิเตพิคเวอเฮสูงอติตามัานังอรหันตูสัมมาสัมพุทธาเตสัมมปปิภวัันนตตางเอะะ เยวะเทวตาสันนิปฏิตาเฮสุงเสยะธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมาฐานัางอรันโตสัมมาสัมพุทาเตสัมปิพะกวนตานางเอตับพระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยะธาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามีภิกขเวเทวกายานางนามานิกิตายิสามีภิกขเวเทวกายานางนามานิเทศิสามีภิกขเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาสาทุกังมณนะสิกโรถภาสิสามีติเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภะกวโตปปจัตโสูสพะกวะเอตัถวโจอ สิโลกมนุกัสามิยะถภูมานตทัสิตาเยสิตาคิริคขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหัสันลีนาโลมะหังสาวิสัมพุโนโอทาตมัสสุทธาวิปัสสนนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวะวเนกาปิรัตเวตาโตอามันติยิสัทาสาวเกสาะเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิคโวเตจ่าตาปะมะกรุงสุตตะวพุทธสัสสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานัทสนังอเปเกสะตัมัทธคุงสหสังอัาสตตริงสัตังเอกสหสนังอมนุสสานัมทัศสูงอเปเกนันตม เทากลุงที urun, ่ศาสภาผู้ทาอหงตนจะสพังอภินญายวะกิตวานัจกุมาตาตอมันตตยิสัทธาสาวเกศาเสนรเตเทวกายาพิกัรตาเตวิชานาถพิโวะเยโวหังกิตยิสามิกิราหีอนุบุพโสสัตตสหัสาวยาขาปุมากาปุรัตวาอิทิมันตุชุติมันตุวันวันตุโยสัสินิโมธัมนาพิกรรมพี่กุนังสมิติงวะนังฉะสหัสาเหมวะตายยขานานตะวันนิโนอิทิมันตุชุติมันตุวันวันตุโยสัสนิโมทัมนาพิกรรมพี่กุนังสมิติงวะนาง สตาตาคิราติสหัสายคานานตตะวันนิโนอิทิมันตูชุติมันตูวันวันตัวยสัสสินมรธมานาพิกรรมพี่กุนังสมิติงวะนังอิเจเตโสรสสหัสายคานานตตะวันนิโนอิทิมันตูชุติมันตัวันวันตัวยสัสสินมรธมานาพิกรรมพี่กุนังสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตาายคานานตตะวันนิโนอิทิมันตูชุติมันตูวันวันตัวยสัสสินมรธมานาพิกรรมพี่กุนังสมิติงวะนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสันิเวสานังพิญโยนังสตาสหัสังยักานังปเย โกโสปคสมิติงว่านังปุริมาจัดที่สั่งราชาตตตะโตภสาสติคันทพานังอาทิติมหาราชายสัสสิโซปุตาปิตสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันตชุตริมันตวันวันตตยสัะสินุโมธมานาพิกกรรมพี่กุนังสมิติงว่านัง ทักขินันจัตที่สั่งราชาวิรุณหโหตปัสสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตัสสะาโวอินทนามามหาภลราอิทิมันตตชุติมันตตวันวันตุยสัสิโนมรธมานาพิกรรมพิกุดังสมิติงว่านางปฉิมจัตที่สังราชาวิรูปโคปัสสาสตินังขานังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตัสสะาโวอินทนามามหาภลราอิทิมันตุชุติมันตตวันวันตเยสัสิโนมรธมานาพิกรรมพิกุดังสมิติงว่านางอุตรันจัตที่สังราชาคุเวโรตปัสสาสต โสปุตตาปิตัสสะพะหวอินทนามามหาภลาอิทิมันตุชุติมันตุวันวันตุยัสศสินุโมรธรรมานาภิกกรรมภิกุนังสมิติงว่านางปุริมาที่สังทัตระโททักกีเนนวินุหักโวปัชิเมนวิรูปโคกุเวรุตรังที่สังจัตตารโรเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทัธรมานาอัทังสุวเนกาบรัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอากุวะเจตจานิกาสะทามายากุเดนทุเวเดนทุวิปูจจวิปุโตสหจันทโนกรรมมัสเศทโฉะกินุมันทุนิมันทุจับปนานโทปามันโยจัตเทวสุโตจามาตตลิจิตสัเสันจ นันโรราชาชนุสโพอาคูเป็นจกสิโคเจวตุิมพรุสุริยวัชสาเอเตชนเดจราชาโอคันทปาสราชุพิโมธมานาภิกรรมพิกุลังสมิติงวะนังอถากูนาภาษานาคาเวสาราสตตะสกากรภรัตระอาคูปายาคายาติพยามุณทัตตะรถาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวะนางเยนะขราเชสาสาหรันติทิพฐิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายาสติวนัมชปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาขรา สารนมาสีสุปันนาโตเขมมะากาสิพุโทโธสันหาหิวาจาหิวปะวะหายันตานาคา,ส,าส,สุปันนาสมมาังสุพุทัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสีตาพตโรวสวัสเิเตอทิมันตุยยสัสสีโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจัปภาราโทนมุจีสหสตันจะภริปุตานังสเปเวโรจนามกาสเนหิตวเพลิงเสนังราหูพัทมุปปะขมุงสมโยธานิพันธันเตพิกุนังสนิติงวะนางอาปูจเทวัปทวีจัเตโชวายยตธาขมุงวรุณาวรุณาเทวสงโมุจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวยสัสสีโนทัศเตทัศกายาสเพนานต ตวันนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวันวันตัวยศสิโนมุทรมานาพิกัมพิกุณังสมิติงว่านางเวีนทุนจะเทวาสหะลีจ่าสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกคิตากขันตานิปุระคิตาวาคูมันถาวรหะกาวสุนังวัสสโวเศโทสโกปาคับปุรินทโททัสเศเตทัศกายาสเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวันวันตัวยสสิโนมุทมานาพิกัมพิกุณังสมิติงว่านาง อาทาคูสหภูเทวาชรมาขีสิขาริวาอริทกาจโรชาเจ้าอุมาบุพานิพาสีโนวรุณาสหธรรมมาจากอจุตาจเนชกาสูเรยยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสีโนทัศเตทัศกายาสเปนานัตตะวันนิโนอิทิมันตัวชุดิมันตัวนวันตัวยศสิโนโมรมานาพิกรรมพี่กุนังสมิติงว่านังสมานามหาสมานามนุษสมนุษสุตตมากิธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาทาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสีโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายศสิโน ทัสเตทัสตากยาสเพนานัตะวันนิโนอิทิมันตูชุดิมันตวันวันตเยสัสสินโมธัมานาพิกรรมพี่กุนังสมิติงว่านังสุกากะรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไครหาปามุขาอาคูเทวาวิจักนาสถามันตาหาราคชามิสกาจยสัสสินโนทนายางอาคาปัญโนโยทิสาพิวสติทัศเตทัสตากยาสเพนานัตะวันนิโนอิทิมันตูชุติมันตวันวันตเยสัสสินโมธัานาพิกรรมพี่กุนังสมิติงว่านังเคมียาดุสิตายามากะทกาเจยสัสสินโนสัมพิตะ การามเสถาชูตินามจาสวานิม,มานารติโนอาคูธาคูปรนิมมิตาทัศเ,เตทศกายาสเพนานาตะวันนิโนอิธิมันตุชิติมันตุวันนวันตุยัสสินุโมธธมานาพิกรรมภิกุนังสมิติงว่านัง สัทเทเทเทวานิกายาสัพเพนานตตะวันนิโนนามันไว้เยนะอาคัชุงเยจันเยสัทิสาสหภูทธาชาติมักขีลังโอคตินัมนาสวังทักเขโมคตรงนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมาปรมัตโตจัปปุตาอิทิมโตสหัสนังกุมาโรติโสจโสปาคสัมมิติงวะนังสหัสพรัมโลกานังมหาพรมาพิตินหติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยเยสัสิโสท้าเศรษฐาอิสราอาคุปเจกะวัสวัติโนเตสัญจมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกกันเตสินเทเทเว สพรมเกมารเสนาพิกามิปันสักการหัดสามถทถิยังเอถะคันถาพันธาราเคนพันธมัทถวสมมันตาบริวารีธรรมะวงมุจจิทาโกจินังอิติตธรรมหาเสนโนการหเสนังอเปใสยิปานินาตรมหัสัสรกคตวานเพระวังยถะปวุสโกเมโกทะนันโตสวิชุโกตถทาโสปจุทาวติสังกุโตอสยังวเสตันจะสพังอภิญญายาวะขิตวานะจักขุมาตโตัวอมันตยิสัทสาวเกสาสนเนรเตมารเสนาพิกันตาเตวิชาณาถพิคโวเตสาอั ปะมะกรุงสุตตะวะพุทธศาสาสนังวิตาระเคหิปากามุงเนสังโลมปีชชยุงสพเพวิจัาสังคามาพยาติตายยสัสิโนโมทันติสปูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บวสวดจุลชัยยปกรณ์นโมเม,มพุทธเตชะสาระตะนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายระพรมสุราสิทธิพรมาจินทาจาจัดตุโลกาคัมภีรัรักากาสมุธาภูตุงขังคาจัดสัพพมชาชัยยประสิทธิพวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธ,ธีอุทธ,ธีนาธีนาีชัยยะชัยยะขาคนละตนละนิสัยนิไรใสเสนาเมรุราชพลน,นรชีชัยยะชัยยะคัมภีรัสมพีนาเคธน,นาคีปีศาจภูตการีชัยยะ ชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานะมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขาสาตราชัยยะชัยยะจำปาธินาคกุลคันทกชัยยะชัยยะคชคนตรงสุกรพุชงสีหพยคธีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณะสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตเรสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสานตินสทาชัยยะชัยยะมังกราธัญญาภะวเค ชัยยะชัยยะวรุณยยกเขชัยยะชัยยะรักเสสุรภูชเตชาชัยยะชัยยะพรหมเณทขนาชัยยะชัยยะราชาธิราชศาสัยชัยยะชัยยะปทวิงสัพพังชัยยะชัยยะรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิรุณหะโกวิรุปโคจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวโรโนปิจะอคิวาโยจะปาชุนโฮกุมารโรทัตตระทาโก อัฐารสามหาเทวาสิทธิตาภาษาอัธโยอิสิโนโสาวกาสัพ,พาชัยยรามโมพวันตุเตชัยยธรรมโมจักสังโคจักทัพปาโลจัดชัยยกังเอเตนะชัยยเตชนะชัยยะโสธีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะหวตุเตชัยยมังคารัง ชายโยปิพุทธศาสตร์สริมตโตอยังมารัจจปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชายัตตาพระมาคนามเหสีโนชายโยปิพุทธศาสตร์สริมตโตอยังมารัศจปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชายัตตาอินทคนามเหสีโนชายโยปิพุทธศาสตร์สริมตโตอยังมารัศจปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชายัตตาเทวคนามเหสีโนชายโยปิพุทธศาสตร์สริมตโตอยังมารัศจปาปิมตโตปราชโยโคส สยามโพธิมันเทปโมติตาชัยยะตถาสุปันนักนามาหิสีโนชัยโยปิพุทธศาสตริมโตอายังมาราสัจปาปิมาโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมติตาชัยยะตถานาคคนามาหิสีโน ชัยโยปิพุทธศักสิริมโตอยังมาราสัตสปาปิมโตปราชโยโพสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยัตถาสพรมะคณามเหสีโนชยันโตโพธิยามมเรศกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปถาวิโปคะเรอภิเศเกสัพพุทธานังอคาปโตปโมทติสุนักขันตังสุมังคะรังสุภาตังสุหุติตังสุขนสุมุหุโตจสุยิถังพรมจาริสุปัทคีนังกายกรรมังวาจากรรมังปททคีนังปททคีนังมโนกัง ปีิทีเตปทากินาปทากินานี้กตะวานะรพันตเทปทากิเนเตอัฐะรตาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนอโรคาสุกิตาโหทะสหัสสเพหิยาติพิสุนันตุพนโตเยเทวอสมิงทานอธิคตาทิคายุกาสัทาโหตุสุกิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตนังรักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสะเพปุเรนตุมโนรัฐายุตะกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวะราหกาโรคาจุปัถทวาเตสังนิวารินตุจัสพะ ากายาสุขังจิตตะสุขังอรหรันตุยะถารหัง บิสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตตังเอกังสัมยังภะควาสาวะทิยังวิหารติเชตวะเนอนาทบินทิกาสาอารามีตระโคภะคะวาพิกุวมันเตสีพิกโวติพะทันเตติเตพิกุภะคะวาโตปจัโสสงภะคะวาเอตัถวโจออุปาทาวาพิคเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมธิถตาธรรมนิยามตาสเพสังคาระนิจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏ การติวิพัชติอุตานิกรติสัพเพสังขาราอนิจาติ อุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุขาทุกขาติตั้งตถาคโตอภิสัมพุธติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาพิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวัตริติวิภัชติอุตานิกรติสเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาพิคเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพธมานัตติตั้งตถาคโตอภิสัมพุ ชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะพิสเมตาวะอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกรติสัเพธมะอนัตตติอิธัมมโวจพัพพะขวาตัมมนาเตพิอัตตอิธัมมโวจพัพพะขวาตัมมนาเตพิพขุพะขวะตภาสิตังอภินันทุนตีบวสวดพันเทกรตตาคาถาแปลอัตต อติตังนั้นะว่าขมยานปะติงกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพววงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตติตัมปะีนันตังอปัตัญจะาอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจายุทธมังตทะตะถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิถามนุพะโรเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงีครกรแกรลเขาควรพ่อคุณอาการเช่นนั้นไว้อาเจวะปังโกชัญญาามมรงสุเเววคพียป็นกิจที่ ต้องทาวันนี้ใครสรุปความตายแม้พรุ่งนี้นาฮิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจุนาเพราะการผัดเปลี่ยนต่อมาจุราซึ่งมีเสนาะมาก่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตมตันทิตังตังเวพันเทกรันโตติสันโตอาจิกเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียรติครานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคปัจเจเวคณะแปรสัพเพสังคาราอนิจจาสังขาร,าขารคือร่างกายจิตใจแล รูประธรรมนามารมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรุปธรรมนามรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เสด็จตายไปสัพเพธรรมานาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตั้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนช่วงบระนังความตายเป็นของยั่ง ตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตั้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตั้งเมอันิยตั้งชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตั้งความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนครันปราศจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวีงซึ่งแผ่นดินกริงครังอิวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันถังหาประโยชน์ไม่ได้อันิจาวัต สังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวายธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิรุชันตูครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปัสมสุขโขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจ่สัตทั้งหลายทั้งปวงกาลังตายอยู่มริงสุจามริสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายแตทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาถิเมเอตะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เรา Bye. บทส่วนเมตตายังกินจิยังกินจิกุสรังกัมมังสเพหิพเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงทานอธิคตาธิคายุกาสัทธาหหตุสุกิตาหหตุทุกขาปมูลจันตุมาตาปิตาสุกิตาหหตุทุกขาปมุลจันตุสเพยาติกาสุกิตาหนตุทุกขาปมูลจันตุสเพเพอายกาสิกาสุกิตาหหตุทุกขาปมูลจันตุสเพปิสาสเพยักขาสเพเปตาสุกิตาหหตุทุกขาปมูลจันตุสเพาเพอัจาสเพเปตาสุกิตาหหตุทุกขาปมูพ เนักฐันตาสุกิตาโหตุทุกขาปะมูลจันตุสพเเทวาสุกิตาโหตุทุกขาปะมูลจันตุสพเพสมาชรตินังสมิชนตุโวบทชสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตฯอคันติมายาอิติภควานโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควาฯนโมโพธิสัตโตออคันติมายาอิติภควาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปขเรโพธิขเรตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะพภะวันตุปูจิตาโสถิงครองเตทวิหารมัทเทเรเทราจมัชานวการจะพิคโว สารามิกาธานปฏิอุปาสกาขามาจากเทสานิขมาจากอิสราสปานมภูตาสุกิตาพระวันตุเตชราพุชายปิจันทสัมภะวาสังเสริฐชาตาธบปปาติการินญาณิกังธรรมวรางกติจเตสเพปิทุกขัสสะกรณตุสังขยังคาตุจิรังสตังธรมโมธรรมัตราชบุคขาสังโคหนตุสมังโควะอัายาจะหิจายะจอามเหรักตุสัทธรมโมสเพปิธรรมจาริโนวุทิงสปาบุเนยามะธรรมเมอรยปเวทิเตปสัรนาหนตุสเพปีปานิโนพุธ พศาสนีสัมมาทังประเวชันโตกาเรเทโวประวสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจาราชังนินจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรมเมราราชานโนประชังรักขันตุสัพพธา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจันนิทุกขพยาปิตาจันนิพยาโสกปตาจันนิโสกหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะัมเหิสัมภังบุญญสัมภังสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทิยาทานังทัานตุสัททายสีรังรักขันตุสัพพหาภาวนาพิรตาหนตุขจันตุเทวตาคาตาสุมังคารคาถาหนตุสัพพังสุมางค์รังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสธีหนตุนิรันตรังหนตุสัพพังสุมังค์รังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ โสตีหุนตุนิรันตรังสงโฮตุสัพพังสุมังคะรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะโสตีหุนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาภระปตาปจิกานันจะยังภรังรันตานันเติสินารักขังภรามิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปตาปจิกานันจะยังภรังรันตานันเติสินารักขังภรามิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปตาปจิกานันเจียงภรังรันตานันเจติสินารักขังภรามิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปตาปจิกานันเจียงภรังรั นันตานันเจติสินารักัองพรมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปจิกานันจะยังพระรังนันตานจะเตสินารักัองพรมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปจิกานันจะยังพระรังนันตานจะเตสินารักัองพรมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปจิกานันจะยังพระรังนันตานจะเตสินารักัองพรมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปจิกานันจะยังพระรังนันตานจะเตสินารักัองพรมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมก่าวอุทิศวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสดจส่สวรรคารายขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมา คำคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ส,สิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและริธานุภาพอันศักดิทธิ์อํานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองได้บูชา ทุกประการด้วยเทิน